เข้ากลางเป้า พระเจ้าดูความเท่ของฉันสิ เอิมคนแบบนี้มาเป็นนักฆ่าได้ยังไงกันนะ สุดท้ายคุณวาคินก็ไม่ได้เป็นคนสอน
รู้แล้ว
เพิ่งมาถึงสนามฝึกคุณวาคินก็มีสายเข้าแล้วก็รีบออกไป
ฮะ
แล้วก็ให้ปาซินัวเป็นคนฝึกให้ผม
ดวงตาอันเฉียบคมโค้งที่แสน perfect
เออเขาชมท่าทางอันสง่างามของเขามาเป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ นี่นายยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เขาลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าผมก็ยังอยู่ตรงนี้
อ่ะ ลองดู จ้อง
มือ มือของผมสั่นไม่หยุดเลย
การถือปืนมือเดียวไม่เหมาะกับมือใหม่ แล้วถ้ายังไม่ยิง ห้ามวางนิ้วไว้บนไกปืนเด็ดขาดเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย จับปืนด้วยมือทั้งสองข้าง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า แล้วยืดตัวให้ตรง เอียงหัวไปทางขวานิดหน่อย แล้วมองให้จุดโฟกัสอยู่ในระนาบเดียวกัน นายลืมใส่เจ้านี่ หูฟังลดเสียง
ว้าว เงียบจัง
ขอบคุณครับ วาคินโมโหแล้ว นี่ฉันทำเพื่อนนายเลยนะ เก็บคนงามไว้ข้างตัวก็ช่างเหอะ ยังจะสอนเขาใช้ปืนอีก รอให้เขากลับมาแก้แค้นตัวเองหรือไง
คุณพ่อ คุณแม่
ดูเหมือนว่านายจะยังไม่พร้อมนะ
ขอ ขอโทษครับ ผม
ฉันคิดไม่รอบคอบเองแหละ
คุณครับ
วาคินก็มีช่วงเวลาที่อ่อนโยนแบบนี้เหมือนกันเหรอเนี่ย คงไม่ใช่ว่าเขาตกหลุมรักคนงามไปแล้วเหรอเนี่ย ที่จริงนายควรจะเริ่มต้นจากการวิ่งรอบสนามสักสามสิบรอบ
ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นะ
เริ่ม
ถึงแม้ว่าผมจะมีชีวิตรอดมาจนสามารถเข้าเส้นชัยในรอบสุดท้ายได้ แต่คุณวาคินก็ยังมองผมด้วยสายตาเย็นชา อืม แต่ว่าคุณเขาก็ขอยืมอ่างน้ำของปาซินัวให้ผมแช่น้ำอุ่น เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็ดูเหมือนว่าหลังจากเกิดเรื่องเมื่อคืน คุณวาคินก็ดูเปลี่ยนไป
ต้าเวย ใบอนุญาตเรื่องขอเป็นผู้ปกครองของนายผ่านแล้วนะ ฉันเคยบอกนายไปแล้วว่าจะให้นายกลับไปเรียนต่อ
ทำไมอยู่ๆคุณเขาก็เดินเข้ามาแบบนี้เล่า
มีโรงเรียนหลายที่ที่ค่อนข้างรักษาความเป็นส่วนตัวดี นายเลือกมาสักที่ ยังมีคนรออยู่ในสาย
อ่าอย่าไปอายสิ คุณเขาก็แค่เข้ามาคุยธุระ เป็นผมที่คิดมากไปเอง ที่คุณเขาหายไปตอนบ่าย ก็ไปคุยธุระเรื่องนี้เองเหรอ เครื่องแบบนักเรียนชุดนี้ เหมือนกับที่ลูกชายของขงซุนใส่เลยนี่ วิทยาลัยเซนต์จอห์น เป็นที่นี่ได้ไหมครับ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา วิทยาลัยเซนต์จอห์น ชื่อโจชัว พ่อแม่ เสียชีวิต ผู้ปกครอง วาคิน
ต่อไปนี้โจชัวคือฐานะใหม่ของนาย จำข้อมูลไว้ให้ดี อย่าให้มีข้อบกพร่อง
ทั้งอดีต ครอบครัว ที่แท้ก็ถูกลบออกไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เหมือนกับคนที่ไร้ญาติมิตร
ต้าเว่ย ดูเหมือนช่วงนี้จิตใจของเขาจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว หรือจะเป็นเพราะฝึกหนักเกินไป อย่าเหม่อ ยังสมัครเรียนไม่เสร็จเลย อีกอย่างฉันจะปรับแผนการฝึกให้เหมาะสมกับการเรียนของนาย
เป็นคุณวาคินที่ทำให้จิตใจของผมสงบลง จ่ายค่าเรียน ลงทะเบียน ซื้อหนังสือ ซื้อเครื่องแบบ ขั้นตอนการสมัครเข้าเรียน ฝ่ายวิชาการ
หนู คือโจชัวสินะ เป็นผู้ชายที่สวยมากเลยนะ
ใครคือโจชัวอะ
หนูคงจะไม่ค่อยคุ้นกับคนแปลกหน้า ไม่ต้องกลัวนะ
ก็แค่ยังไม่ค่อยชินกับชื่อใหม่
ฉันเตรียมคนให้มาพาหนูไปสำรวจรอบๆไว้แล้ว เขาเป็นคนเก่งมาก หนูน่าจะเข้ากับเขาได้ ป๋อเอ๋อ ครับอาจารย์
เจอตัวแล้ว
ฉันขอแนะนำให้พวกคุณรู้จัก กรุณาพิมพ์แผ่นประวัติของนักเรียนคนนี้มาให้ผมดูก่อน พวกหวงลูกงั้นเหรอ
คุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมดูแลตัวเองได้ครับ
ไม่ต้องคิดมากก็แค่ติดนิสัยมาจากที่ทำงานน่ะ ป๋อเอ๋อ เธอพาโจชัวไปเดินดูรอบๆวิทยาลัยก่อน
บ๊ายบายครับ
เชิญตามผมมาเลยครับ
ทำไมอยู่ ๆ เราก็รู้สึกไม่อยากแยกจากคุณวาคินเลยนะ
เธอจะดูแลโจชัวเป็นอย่างดีใช่ไหม ป๋อเอ๋อ
แน่นอนครับ สระว่ายน้ำ
ที่นี่คือสระว่ายน้ำของวิทยาลัย นายเข้าไปก่อนเลย ปกติที่นี่จะคึกคักมาก แต่วันนี้มีการปิดปรับปรุงบำรุงรักษาอุปกรณ์ ก็เลยเงียบแบบนี้ นายชอบว่ายน้ำไหม เต้าเว่ย
เต้าเว่ยคือใครเหรอครับ คุณจำคนผิดหรือเปล่า ผมชื่อโจชัว
จะจำผิดได้ยังไง ตอนเด็กๆ พ่อเคยพาฉันไปไหว้ท่านอธิบดีกรมศุล เราเคยเจอกันนะ
แต่ว่าทุกครั้งที่คุณพ่อมีแขกมาบ้าน ผมไม่เคยออกหน้าเลยนะ เขาจะเคยเจอผมได้ยังไง
นายลืมไปแล้วงั้นเหรอ แต่ฉันยังจำมันได้อย่างชัดเจน นายที่อยู่กลางสวนราวกับองค์ชายผู้สง่างาม แม้กระทั่งเส้นผมก็ยังเปล่งประกาย หลายปีมานี้ฉันมักจะนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นอยู่บ่อยๆ แล้วก็ยังมีนกล้ำค่าตัวนั้น นกคีรีบูนที่แม้แต่ฉันก็ไม่มีโอกาสเอื้อมถึง นักเรียนโจชัว ตอนนี้ ในที่สุด ในที่สุด ก็ถูกผมจับได้แล้ว